ของของทีมกลางก็คงจะนำเสนอเอ่อให้เห็น ภาพรวมของงานก่อนนะครับ เนื่องจากคณะกรรมการบางท่านอาจจะรับรู้มาบ้างแล้วนะครับ ว่าโครงการเสริมสร้างชุมชนบริหารจัดการตัวเอง ในพื้นที่ประสบภัยสึนามิเนี่ยเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าบางบางท่านก็อาจจะจะจะเพิ่งรับทราบมาก่อน ก็เลยอาจจะเท้าความสักนิดนะครับ ว่าเป้าหมายนะครับของชุดโครงการนี้นะครับ เราต้องการที่จะสร้างให้เกิดชุมชนที่สามารถ บริหารจัดการตัวเองนะครับ โดยใช้หนึ่งนะครับข้อมูล สอง ความรู้และกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับ เพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาชุมชนที่สืบเนื่องจาก ปัญหาพิบัติภัยสึนามินะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์นะครับ เร็วๆก็คือทำให้เกิดชุมชนบริหารจัดการตัวเองต้นแบบนะครับสำหรับงานระยะที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สังเคราะห์ให้เกิดตัวองค์ความรู้สำหรับเพื่อเอาไปใช้ในการขยายผลในการดำเนินงานระยะที่สองนะครับ ส่วนตัว output เนี่ยครับเราคาดหวังว่าจะเห็นชุมชนบริหารจัดการตัวเองในพื้นที่ที่เราลงไปทำงานเนี่ยเขาสามารถบริหารจัดการตัวเองด้วยข้อมูลความรู้และกระบวนการมีส่วนร่วมได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ตัวองค์ความรู้นะครับในการบริหารจัดการตัวเองนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่ขยายผลต่อนะครับ ในส่วนของ outcome นะครับ เราคาดหวังว่าในส่วนของชุมชนพื้นที่เป้าหมายเองนะครับ เขาสำหรับชุมชนเดิมเนี่ยเขาน่าจะเก่งขึ้นนะครับ พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ปัญหาใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเผชิญได้ ในขณะเดียวกันก็คาดหวังเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของ คนรุ่นใหม่ๆนะครับ ในพื้นที่ให้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำแถวสองแถวสามต่อนะครับ ผู้นำที่มาวันนี้สองท่านนะครับ ก็เป็นผู้นำแถวหนึ่งนะครับ ก็ อายุก็ก็พอสมควรแล้วนะ เราก็คาดหวังว่าเราจะเห็นผู้นำในลักษณะนี้นะก้าวทันกันขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูแลบริหารจัดการชุมชนของเขาต่อได้นะครับ เอาคำอีกตัวหนึ่งเราคาดหวังเรื่องของการทำให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับสำหรับการขยายบทเรียนความสำเร็จเนี่ยไปยังชุมชนที่ประสบพิบัติภัยอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ เฟสของการสร้างความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็คาดหวังเรื่องของการทำให้เกิดต้นแบบที่ มีภาครัฐนะครับ หรือว่าหน่วยงานองค์กรที่ ทำงานในลักษณะที่ลงไปทำงานกับชุมชนเนี่ยเขาจะเอาไปปรับใช้นะครับ ในการทำงานฟื้นฟูชุมชนผู้ประสบภัยในพื้นที่อื่นๆได้นะครับ คำสำคัญของชุดโครงการนี้นะครับ ก็คือชุมชนบริหารจัดการตัวเองนะครับ ซึ่งคำสำคัญนี้ในส่วนของทีมงานเราก็ได้นิยามร่วมกันว่า มันคือ ชุมชนที่เกิดกลุ่มคนนะครับ เราไม่ได้คาดหวังว่าทั้งชุมชนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างน้อยมีคอกรุ๊ปนะครับ กลุ่มหนึ่งที่เขาสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ โดยใช้ทั้งข้อมูลความรู้และกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับ เพื่อนำไปสู่การคลี่คลายปัญหานะครับ ที่เป็นผลสืบเนื่องจาก ภัยสึนามินะครับ โดยคาดหวังผลความเปลี่ยนแปลง สามด้าน เมื่อกี้ทาง คุณรัตนาได้นำเสนอไปแล้วบ้างผมอาจจะขยายความให้ชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับว่าคนเก่งขึ้นหรือคนถูกพัฒนาปัญหาคลี่คลายหรือเกิดกลไกเนี่ย เป็นยังไงนะครับคนถูกพัฒนาเนี่ย เราคาดหวังว่าเราจะเห็นเรื่องของความสามารถในการแก้ปัญหานะครับของชุมชนนะครับบนฐานความรู้นะครับข้อมูลและกระบวนการมีส่วนร่วม และเราก็คาดหวังว่าโจทย์นะครับหรือประเด็นที่เขาหยิบขึ้นมาเป็นลูกบอลเล่นเนี่ย น่าจะเข้าถูกเออน่าจะเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็วางแผนแล้วก็สุดท้ายถูกคลี่คลายนะครับให้ดีขึ้นนะครับ อันสุดท้ายก็คือคาดหวังว่าเมื่องานเสร็จนะครับเราไม่คาดหวังว่าแค่ปัญหาจบเราคาดหวังว่าจะเกิดกลุ่มคนนะครับที่เป็นกลไกต่อเนื่องนะครับที่ยังคงอยู่นะครับดำเนินต่อไปนะครับหลังจากโครงการวิจัยนี้สิ้นสุดนะครับอันนี้ก็ขยายความให้เห็นตัวคำสำคัญนะครับของชุดโครงการนี้ สำหรับพื้นที่ดำเนินการเราเลือกพื้นที่ สามจังหวัดนะครับ ท่านบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นสามจังหวัดนี้ พื้นที่สามจังหวัดนี้เราเลือกจากพื้นที่ที่มีกลไกนะครับของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นนะครับ เพราะว่ามูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อท้องถิ่นเองทำงานเป็นเครือข่ายกับ กลไกประสานงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นหรือว่าโหนดพื้นที่นะครับแล้วแม้ว่าจะมีโหนดพื้นที่หลายแห่งในภาคใต้เนี่ยแต่ว่าโหนดที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัยนะครับแล้วก็มีความพร้อมนะครับที่จะสามารถบริหารจัดการโครงการนี้ได้เนี่ยในช่วงระยะที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่สามแห่งนะครับก็คือระนองตรังแล้วก็สตูลนะครับแล้วเราก็มีเกณฑ์ในการคัดเลือกนะครับชุมชนเป้าหมายนะครับที่เราจะใช้ในการเริ่มงานระยะที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่สาม สาม สามเกณฑ์หนึ่งก็คือต้องมีทุนเดิมนะครับเพราะเราคาดหวังเรื่องของการสร้างให้เกิดต้นแบบนะครับเราไม่เริ่มเอ่อเราเอ่อยังไม่เริ่มชุมชนที่ที่เริ่มจากศูนย์นะครับต้องมีสั่งสมทุนเดิมนะครับเอ่ออะไรอยู่พอสมควรนะเพื่อให้ง่ายในการต่อยอดนะครับแล้วก็สองก็คือเห็นคนนะครับเห็นคนเห็นแกนนำหรือว่าเห็นกลุ่มคนนะครับที่จะช่วยในการขับเคลื่อนงานนี้ได้สามก็คือไม่มีความขัดแย้งรุนแรง ภายในชุมชนอันนี้เป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับที่เรากำหนดกันในสามจังหวัดที่จะลงไปทำงาน ทีนี้ในส่วนของการออกแบบการทำงานนะครับในเชิงของโครงสร้างของทีมงานภายใต้ชุดโครงการนี้เนี่ย ก็จะมีอยู่สองระดับนะครับในส่วนของทีมกลางเองซึ่งผมทำหน้าที่ดูแลอยู่นะครับก็ทำหน้าที่ ช่วยในเรื่องของ มองนะครับเป้าหมายภาพรวมนะครับที่ได้คอมมิตไว้กับทาง มูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับว่ายังอยู่ในในกรอบเป้าหมายที่เราคุยกันไว้เบื้องต้นหรือไม่นะครับแล้วก็เชื่อมโยงการเรียนรู้ระหว่างพื้นที่นะครับเพราะว่าเราไม่อยากเห็นการทำงานที่แบบต่างคนต่างทำจังหวัดใครจังหวัดมันแต่อยากให้เห็นการ เชื่อมโยงทั้งความรู้ทั้งการทำงานนะครับแล้วก็การติดตามไปเรียนรู้ในพื้นที่เป็นระยะการหนุนเสริมนะครับการทำงานในระดับเหนือพื้นที่นะครับที่เกินศักยภาพของทีมพื้นที่หรือตามการร้องขอนะครับของทางทีมพื้นที่แล้วก็สังเคราะห์ความรู้นะครับในเชิงภาพรวมเพราะว่าองค์ความรู้นะครับในส่วนของแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะสังเคราะห์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในทีมกลางเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ให้ เห็นเป็นองค์ความรู้ในเชิงภาพรวมของชุดโครงการนี้นะครับ ในส่วนของ ทีมในระดับที่สองคือทีมพื้นที่นะครับสตูลตรังและนองเนี่ยทีมพี่เลี้ยงหรือโหนดเองก็จะทำหน้าที่ในการไป ใช้เครื่องมือนะครับในการทำงานกับชุมชนเนี่ยลงไป empowerment นะครับในชุมชนปฏิบัติการทั้งสิบเอ็ดแห่ง เพื่อทำให้เกิดชุมชนต้นแบบแล้วก็สุดท้ายขยายผลไปสู่เออ ขยายผลไปสู่ชุมชนนะครับเป้าหมายที่จะขยายผลในระยะที่สองนะครับในส่วนของ process นะครับ ที่เราวางไว้เนี่ย process ของงานระยะที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นการคัดเลือกและทำให้เกิดชุมชนบริหารจัดการตัวเองต้นแบบได้ระยะที่สองก็เป็นเรื่องของการขยายผลแล้วก็ยกระดับความยากในการแก้ปัญหาของชุมชนเดิมนะครับที่ทำระยะที่หนึ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ คงไม่พูดถึงมากเพราะเมื่อกี้ทางคุณรัตนาก็คงกล่าวไปแล้วว่าบทบาทนะครับของแต่ละส่วนเป็นอย่างไรนะครับทั้งทีมกลาง ทีมพื้นที่แกนนำชุมชนแล้วก็โครงการวิจัย แต่ที่อยากให้เห็นก็คือเรื่องของบทบาทนะครับแล้วก็การออกแบบนะครับการ เอาเอาเรื่องของการบริหารงานก่อนนะครับในส่วนของทีมกลางเองนะครับในส่วนของฐานคิดนะครับ ของทีมกลางเนี่ยฐานคิดก็คือทำงานบนความเชื่อมั่นนะครับของศักยภาพของทีมพื้นที่นะครับทีมกลางเป็นเพียงผู้ทำหน้าที่เอื้ออำนวยนะครับจัดเงื่อนไขแล้วก็ให้การสนับสนุนเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายที่วางนะครับ เพราะ ต้องยอมรับว่าในส่วนของจริงๆแล้วในโครงสร้างที่ผมนำเสนอไปพระเอกของงานนี้เนี่ยเป็น กลไกพื้นที่นะครับผู้ประสานงานพื้นที่ที่จะลงไป action นะครับกับชุมชนในพื้นที่เป้าหมายนะครับส่วนผมเองนะครับ เก่งไม่เท่านะครับก็คงทำหน้าที่ในการเป็นผู้ support นะครับแล้วก็สนับสนุนนะครับอันนี้ฐานคิดนะครับของของของทีมกลางนะครับในส่วนของบทบาทที่วางก็ทั้งในเชิงของการกำกับเป้าหมายภาพรวมเชื่อมโยง การเรียนรู้ติดตามประสานงานสังเคราะห์นะครับ จากบทบาทที่วางนะครับก็สรุปออกมาเป็นสิ่งที่ทางทีมกลางได้ดำเนินการเนี่ย มีอยู่หกชอนะครับชอหนึ่งก็คือชวนนะครับ เนื่องจากอย่างที่ผมบอกว่า คนเก่งนะครับอยู่ในพื้นที่ส่วนคนไม่เก่งนะครับก็ช่วยสนับสนุนแต่ว่าหน้าที่ของคนไม่เก่งผมก็คือชวนคนที่เก่งนะครับลงมาช่วยมองนะครับงานในพื้นที่เป็นระยะซึ่งเดี๋ยวเราคงจะรู้ว่า ผู้รู้ที่ทางทีมกลางพาลงไปช่วยมองมีใครบ้างนะครับสองเชื่อมนะครับเพื่อให้ไม่ให้การทำงานเป็นการแยกส่วนต่างคนต่างทำนะครับก็จะมีการเชื่อมการเรียนรู้ระหว่างพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการเชื่อมการเรียนรู้จากภายนอกนะครับเข้ามานะครับอย่างกรณีของการประเด็นที่มีความเฉพาะเช่นประเด็นการท่องเที่ยวนะครับเราก็เชื่อมผู้เชี่ยวชาญด้านของการท่องเที่ยวสถาบันการท่องเที่ยวหรือชุมชนลงมาเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับสามช่วยนะครับก็ แม้ว่าในส่วนของทีมพื้นที่จะเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของทีมพื้นที่เองเขาก็จะมีพี่เลี้ยงรุ่นใหม่ๆนะครับที่เขากำลังกำลังสร้างอยู่นะครับเราก็ไปเป็นตัวช่วยในการพัฒนาศักยภาพพี่เลี้ยงรุ่นใหม่รวมถึงแกนนำด้วยนะครับอย่างบังหลี ทางกาเองก็มี ประสบการณ์ในการเข้ามาร่วมในการเรียนรู้กับเราแชร์นะครับชอที่สี่แชร์คือจัดให้เกิดการแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็บทเรียนการทำงานนะครับเป็นระยะเราจะเจอกันบ่อยผ่านกิจกรรมเวทีสัญจรนะครับ แล้วก็เช็คนะครับเช็คความเข้าใจเช็คเป้าหมายร่วมเป็นระยะนะครับแม้ว่าเราจะกำหนดนิยามความหมายของชุมชนบริหารจัดการตัวเองไว้ชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าการทำงานจริงนะครับการลงไปทำให้เกิด รูปธรรมตาม สิ่งที่เรานิยามไว้เนี่ยต้องเช็คร่วมกันเป็นระยะว่าเฮ้ย ตอนนี้เดินถึงไหนแล้วและสิ่งที่เราเดินเนี่ยมันมันใช่สิ่งที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ก็ทำเป็นประจำสม่ำเสมอก็คือเชียร์นะครับให้กำลังใจนะครับเพราะว่า ในส่วนของทีมพื้นที่นี่ก็ค่อนข้างหนักนะครับในการลงไปทำงานซึ่งหกชอที่ที่ที่ว่ามาเนี่ยก็ดำเนินการผ่านกิจกรรมหลักๆสี่กิจกรรมนะครับในช่วง หกเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งเวทีทำความเข้าใจนะครับ เวทีสัญจรเรื่องของการอบรมพัฒนาศักยภาพแล้วก็เวทีพิจารณาโครงการนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการบทบาทสิ่งที่ได้ดำเนินการแล้วก็กิจกรรมที่ที่ได้ดำเนินการไปนะครับของทีมกลาง ทีนี้ก็อยากเมื่อกี้ให้ทำให้เห็นในส่วนของก้อนงานนะครับคราวนี้อยากจะให้เห็นในเชิงของกระบวนนะครับการของการทำงานในช่วงหกเดือนเนี่ยในส่วนของทีมพื้นที่เองนะครับสิ่งที่ได้ดำเนินการก็ทั้งค้นหาแล้วก็พัฒนาแกนนำนะครับวิเคราะห์ชุมชนพัฒนาให้เกิดเป็นข้อเสนอโครงการที่มาจากความต้องการของชุมชนแล้วก็จัดเวทีนำเสนอโครงการ ซึ่งรายละเอียดของแต่ละกระบวนการเนี่ยก็มีเบื้องหลังความคิดในการออกแบบอยู่ว่าค้นหาไปเพื่ออะไรวิเคราะห์ไปทำไมแล้วก็สุดท้ายเวทีนำเสนอโครงการเนี่ย ทำไปเพื่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นบทบาทของทีมกลางนะครับกิจกรรมที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดหกกิจกรรมนะครับตั้งแต่เวทีทำความเข้าใจร่วมเวทีสัญจรครั้งที่หนึ่งนะครับสอง สามรวมถึงการพัฒนาศักยภาพซึ่งกิจกรรมที่วางเนี่ยมีเบื้องหลังความคิดในการกำหนดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมานะครับอย่างเวทีความเข้าใจร่วมเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่แรกว่างานนี้เราไม่ได้เอางานวิจัยเพื่อท้องถิ่น แบบดั้งเดิมเนี่ยมาทำแต่ว่าเราจะปรับรูปของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์และสอดคล้องกับการทำงานในปัจจุบันยิ่งขึ้นดังนั้นเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยเป็นงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นที่ปรับรูปแล้วนะครับ เพิ่มตัว D เข้าไปแล้วก็กระชับตัว R ให้ใช้เวลาให้น้อยลงดังนั้นเราก็เวทีแรกนะครับก็มาคุยทำความเข้าใจเรื่องร่วมกันเกี่ยวกับเครื่องมือที่เราจะใช้ทำงานร่วมแล้วก็มีทางนะครับทางสยามกัมมาจลก็มาชวนทำความชัดเจนเกี่ยวกับตัวชี้วัดนะครับของการทำงานนะครับ ทั้งคนเก่งขึ้นปัญหาคลี่คลายและกลไกเนี่ยถ้าพูดถึงตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรมมันน่าจะมีอะไรนะครับแล้วก็ครั้งที่สองนะครับเราก็วางไว้เวทีสัญจรแต่ว่า hidden ของเราก็เป็นไม่ใช่ hidden นะครับวาระหลักของเราก็คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงรุ่นใหม่นะครับเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับแล้วขณะเดียวกันก็เป็นการหนุนช่วยนะครับทั้งสามจังหวัดก็จะเห็นว่าน้องเอ่อน้องแจงนะครับจากระนองเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่อาจจะ junior สุดนะครับทางพี่นะครับอีกสองจังหวัดก็เป็นหนุนช่วยเวทีสัญจรครั้งที่สองการเรียนรู้รูปธรรมอบรม System Thinking ก็คือเพื่อเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับงานแล้วก็จนเวทีสัญจรที่ตรังเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ ชาวบ้านนะครับได้มาทดลองนำเสนอโครงการ และสุดท้ายที่เพิ่งจัดไปเมื่อวานก็คือเวทีพิจารณาโครงการเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองนะครับข้อเสนอโครงการที่มาจากชาวบ้านนะครับเพื่อให้มีความแหลมคมแล้วก็ชัดเจนที่สุดก่อนที่จะสนับสนุนนะครับซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ข้อสรุปกันแล้วว่าโครงการทั้งห้าที่เข้าพิจารณานะครับมีผ่านกี่โครงการนะครับที่จะสามารถสนับสนุนได้เร็วสุดในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็แต่ว่างานทั้งทีมพื้นที่กับทีมกลางไม่ได้แยกขาดจากกันนะครับเพราะว่ามีการเชื่อมโยงการทำงานนะครับทั้งสองระดับนะครับ อย่างเป็นประจำนะครับ เมื่อกี้ในเชิงของการบริหารงานแล้วเราพูดถึงในการบริหารจัดการทุนนะครับในส่วนของมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อท้องถิ่นเองนะครับในส่วนของชุดโครงการนี้ถือว่าเป็นชุดโครงการใหญ่โครงการแรกที่มูลนิธิเองได้ได้มีโอกาสในการเข้ามาบริหารงานนะครับ งบประมาณระยะที่หนึ่งที่เราได้รับนะครับแปดล้านสี่แสนกว่าบาทเนี่ยเราจัดสรรไว้เป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นงบประมาณที่ใช้ดำเนินงานนะครับของทีมพื้นที่นะครับที่ลงไปทำงานกับชุมชนนะครับ แล้วก็งบประมาณการดำเนินงานของทีมกลางนะครับในการลงไปทำงานกับทีมพื้นที่ แล้วก็งบส่วนสุดท้ายก็คืองบประมาณนะครับที่จัดสรรไว้เพื่อเป็นงบในการปฏิบัติการของชุมชนนะครับ ซึ่งก็จะกันไว้ในสามส่วนแล้วก็รูปแบบในการบริหารจัดการทุนเองนะครับเนื่องจากในส่วนของทางมูลที่เองฐานคนส่วนใหญ่นะครับเป็น คนที่มาจากฐานของงานสกวนะครับเราก็ได้ปรับเอารูปแบบของการบริหาร ทุนนะครับของสกวในบางส่วนนะครับเอามาปรับใช้นะครับในการบริหารจัดการชุดโครงการนี้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ ภาพรวมนะครับของโครงการนะครับที่เราตั้งใจว่าจะขึ้นให้ได้ภายในงานระยะที่หนึ่งนะครับณ เมื่อวานนะครับเมื่อวานเวทีพิจารณาโครงการเนี่ยก็พบว่าทั้งสามจังหวัดนะครับสามจังหวัด สิบเอ็ดชุมชนแต่ว่า มีมีอยู่หนึ่งพื้นที่ที่รวมสองชุมชนเป็นโครงการเดียวกันนะครับก็จะเห็นว่าสถานะโครงการนะมีอยู่สามสถานะนะครับ สิบ สิบโครงการเนี่ย เมื่อวานได้ข้อสรุปว่ามีห้าโครงการนะครับครึ่งหนึ่งที่มีความชัดเจนและสมบูรณ์นะครับเพียงพอที่ จะสามารถให้การสนับสนุนได้นะครับโดยเริ่มงานหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับส่วนอีกห้าโครงการนะครับ สี่โครงการนี้อยู่ระหว่างการปรับนะครับข้อเสนอโครงการ ให้มีความสมบูรณ์แล้วก็มีอยู่อีกหนึ่งโครงการที่มีเงื่อนไขความยากของพื้นที่อยู่พอสมควรคือที่ชุมชนทะเลนอก พื้นที่นี้อยู่ระหว่างในการพัฒนาโจทย์นะครับให้มีความชัดเจนสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คงเป็นภาพรวมในส่วนของทีมกลางที่ที่จะนำเสนอให้คณะกรรมการทุกท่านครับ